เรื่องหนึ่งที่กำลังเป็นที่สนใจไปทั่วโลกนะครับ โดยเฉพาะผู้คนที่ใช้อินเทอร์เน็ตกันเนี่ย ก็คือ เรื่องของ Metaverse นะครับ Metaverse ซึ่งในตอนแรกนี้นะครับ เราจะมา ร่วมกันทำความเข้าใจไปด้วยกันนะครับว่า Metaverse นั้นคืออะไร นะครับ ทั้งในแง่ทั่วๆไป แล้วก็สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นในทางไซเบอร์นะครับ Metaverse นี้ ในภาษาไทยมีคำอยู่เหมือนกัน เพราะว่าเดิมทีแล้วเนี่ยเป็นคำที่ใช้อยู่ในฝั่งของ theoretical physics นะครับ สาขา theoretical cosmology นะครับ ก็คือทางเอกภพวิทยาหรือจักรวาลวิทยานะครับ ภาคทฤษฎีหรือเชิงทฤษฎี ซึ่งก็พูดถึง อีกคำหนึ่งที่จะตามกันมาเวลาพูดถึงเรื่องนี้ ก็คือ parallel universe หรือ จักรวาลคู่ขนาน เอกภพคู่ขนานนะครับ Metaverse เนี่ย เมื่อพูดถึงพหุภพเนี่ยก็เลยแน่นอนว่า ไม่ใช่มีเฉพาะคำว่า Metaverse แต่ว่าคำเดิมๆที่หลายคนอาจจะคุ้นมากกว่า ก็คือ multiverse นะครับ หรือ multiverse แล้วแต่จะออกเสียงอย่างไรเนี่ยนะครับ ซึ่งณ ปัจจุบัน ก็เดี๋ยวกำลังจะมี ภาพยนตร์ของทาง Marvel นะครับ ซึ่งก็จะออกมาน่าจะเป็นของDoctor Strange นะครับ เกี่ยวกับ Multiverse เนี่ยนะฮะ ก็คือ พหุภพนะครับ พหุจักรวาล ซึ่งแนวคิดเรื่องพหุจักรวาลเนี่ย ก็หมายถึงว่า อันนี้ถ้าอธิบายโดยใช้ เอกภพคู่ขนาน มาอธิบายด้วยเนี่ยจะเข้าใจได้ มากขึ้นนะครับ ก็คือ ว่ากันถึงแนวคิดนะฮะว่า จักรวาลหรือเอกภพเราเนี่ยไม่น่าจะมีอยู่ชุดเดียว นะครับ ซึ่งแนวคิดเรื่องพหุภพ หรือ อาจจะใช้คำว่าอนันตภพ นะครับ แบบไม่สิ้นสุดเลยเนี่ย เอกภพคู่ขนานจำนวนเป็นอนันต์คือไม่มีจำนวนที่สิ้นสุดเลยเนี่ย เท่าที่ผมจำไม่ผิดก็คือมันจะตั้งอยู่บนทฤษฎีทางฟิสิกส์ 3 ทฤษฎีด้วยกัน นะครับ เช่นนะฮะ คือนะฮะคือใช้คำว่าคือเลยก็แล้วกัน ก็คือ สสารมืดนะครับ dark matters นะครับ ทฤษฎีเอกภพขยายตัวนะครับ แล้วก็อันนี้อันที่3เนี่ยจะ ป๊อปมากกว่า หลายคนอาจจะเคยได้ยินบ่อยหน่อยก็คือ string theory หรือทฤษฎี string นะครับ เมื่อพูดถึง จักรวาลคู่ขนานเนี่ย ให้ มองไปที่คำว่าขนานนะครับขนานก็คือมันไม่บรรจบกัน นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้จะต่างกับ Multiverse หรือ Metaverse ซึ่งกำลังจะเกิดขึ้นในทางไซเบอร์ หรือทางเทคโนโลยีดิจิทัลที่เป็นการจำลองนะครับเพราะว่าถ้าเป็นเอกภพคู่ขนานในแนวทางของฟิสิกส์ทฤษฎีเนี่ยเราไม่มีทางที่จะ เข้าไปสู่ เอกภพข้างเคียงหรือเอกภพคู่ขนานอื่นๆเพราะว่า ขนานก็คือมันไม่บรรจบกันนะครับเราไม่มีทางเจอ เพราะนั้นมันเป็น reality หรือความเป็นจริงในลักษณะหนึ่ง นะครับ ซึ่งเป็นทฤษฎีหรือทางสมมติฐาน นั่นเองนะครับ ทีนี้มาพูดถึง Metaverse นะครับในทางไซเบอร์ซึ่งกำลังจะเกิดขึ้นในอีกในอนาคตอันใกล้ก็แล้วกันใช้คำนี้ก่อนในอนาคตอันใกล้ แน่นอนว่าเราพูดถึงเอกภพ คู่ขนานแหละแต่ว่ามันจะไม่ขนานแล้วนะครับเพราะว่าเราจะกระโจนเข้าไปในเอกภพนั้นได้ นะครับ เราจะกระโจนเข้าไปในเอกภพนั้นได้เพราะฉะนั้นจึงต่างกับทาง ฟิสิกส์ ทฤษฎี การที่ Metaverse กำลังจะเกิดขึ้น โดยเป็นลักษณะกระแส การทำธุรกิจทางไซเบอร์เนี่ย หมายถึงว่าผู้ให้บริการนะครับเช่นเราพูดถึงบริษัท Meta Platform Inc. ณ ปัจจุบันซึ่งเปลี่ยนชื่อมาจาก Facebook Inc. เนี่ยนะครับ จริงๆแล้วก็ไม่ใช่ผู้ให้บริการหรือว่ากิจการเดียว หรือMetaverse Company บริษัทเดียวที่ ทำเรื่อง Metaverse นะครับ เพียงแต่ว่าโดยพัฒนาการของตัว device นะครับเช่นพูดถึงโปรเจกต์ก่อนหน้าหรือที่กำลังวางจำหน่ายยังมีวางจำหน่ายอยู่ในปัจจุบันก็คือ Oculus Quest รุ่นที่2เนี่ยนะฮะ ก็มีความคืบหน้าทางเทคโนโลยี ตัวแพ็กเกจเทคโนโลยีที่อยู่บนตัวอุปกรณ์ตัวนี้นะครับมันมีความคืบหน้าค่อนข้างจะสูงมากแล้วก็ น่าจะมี บทบาทมากทีเดียวในการพัฒนาโปรเจกต์ Cambria ซึ่งเป็น device ที่ถูกพูดถึงใน presentation ของทาง Meta Platform Inc. ที่ได้เผยแพร่ไปแล้วนะครับ ซึ่งMetaverse ลักษณะ ที่กำลังจะเกิดขึ้นทางไซเบอร์เนี่ย ต้องแบ่งออกเป็นหลายๆมิติด้วยกันว่า ในฐานะผู้บริโภคเนี่ยมันจะมีผลอย่างไรหรือเราจะบริโภค Metaverse เนี่ย ในลักษณะไหนนะครับ ซึ่งก็คงหนีไม่พ้นการจะต้องใช้ device อย่างที่ว่านะครับเช่น virtual reality นะครับ VR goggles ที่เป็น headset สวมศีรษะลงมานะครับซึ่งจะมาพร้อมกับรีโมทหรือว่าจะเป็นการ scanning ด้วย อะไรล่ะ Infrared Sensor ก็ตามแต่นะครับ คือมันเป็น device ภาษาในทางเทคนิคเนี่ยอาจจะเรียกกันว่า อะไร control surface ลักษณะหนึ่ง ซึ่งถ้าพูดถึง control surface ของคอมพิวเตอร์ณปัจจุบันนี้นะครับ ก็คือเราจะใช้เมาส์ คีย์บอร์ด แล้วก็จะมี จอมอนิเตอร์ นะครับ ซึ่งมันจะเป็นลักษณะ 2D ก็คือ 2 มิติ ทีนี้ การจะใช้ VR เข้ากับ PC เนี่ย สมมุติพูดถึงในมิตินี้ก่อนนะครับ การใช้งานคอมพิวเตอร์ทั่วไป ถ้าพูดถึงเอา VR เข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ย มันก็เป็นความเปลี่ยนแปลงไป ของอุปกรณ์ที่เป็น Control Surface เพราะว่าจาก 2 มิติด้านนอกเราดูมอนิเตอร์ของจริงเนี่ย เราก็จะไปดูการจำลองมอนิเตอร์ ที่อยู่ภายในภาพ projection ของ VR headset ข้างใน นะครับ ฉะนั้นแล้วอุปกรณ์ที่เป็น Input เนี่ย เราจะเห็น สมมุติว่าพูดถึงOculus Quest รุ่นที่ 2 ในรุ่นปัจจุบันเลยก็ตามเนี่ย ก็ยังเป็น Remote Control ซึ่งสวมไว้ที่มือนะครับ ก็เป็น Input ที่ต่างไปจากคอมพิวเตอร์ที่เราใช้กันอยู่ในปัจจุบัน ซึ่งเป็นเมาส์กับคีย์บอร์ดอันนี้เปรียบเทียบเพื่อประกอบความเข้าใจนะครับ สำหรับฝ่ายผู้บริโภคเนี่ย มันจะมีอุปสรรคเกิดขึ้นอยู่พอสมควรก็คือ ราคาแรกเข้าสำหรับการเข้าสู่ การบริโภค Metaverse ที่เป็นไซเบอร์ลักษณะแบบนี้นะครับ อาจจะไม่ใช่ราคาถูกนัก ซึ่งถ้าเปรียบเทียบราคาของ Oculus Quest รุ่นที่ 2 ที่ยังจำหน่ายอยู่ในปัจจุบันนี้นะครับ ก็จะมีราคาตั้งแต่ 9,000 บาท ไปจนถึง 12,000 บาท ซึ่งถ้าเราสังเกต range ของราคาเนี่ย มันก็คือ range เดียวกันกับตลาดของแท็บเล็ตคอมพิวเตอร์ นะครับ หรือจะเทียบกับ สมาร์ทโฟนก็พอไหวอยู่ แต่ว่าเราก็ทราบกันดีอยู่ว่าสมาร์ทโฟนเนี่ย มันมีราคาที่ต่ำกว่านั้นลงมาด้วยนะครับ เพราะฉะนั้น มันจะมีผลกระทบทางสังคมอยู่พอสมควร ในกรณีที่กระแสนี้มันถูกพูดถึงค่อนข้างจะกว้าง แต่ว่าในความเป็นจริงแล้วอาจจะไม่กว้างขนาดที่คิดกันว่ามันจะทั่วโลกอะไรทุกพื้นที่นะครับ เพราะว่า โดยปกติแล้วเนี่ย แผนธุรกิจเนี่ยมักจะ ที่เกี่ยวกับทางอินเทอร์เน็ตเนี่ยนะครับ มันจะ ใช้พื้นที่จริงๆเนี่ยอยู่รอบๆเขตตัวเมือง นะครับ ซะเป็นหลัก เขตตัวเมืองนี้จะพูดถึงในลักษณะเป็นที่ดินทางพาณิชยกรรม ที่ดินสีแดงอะไรทำนองนี้นะครับ หรือเขตอยู่อาศัย สีน้ำตาล สีส้มอะไรกลุ่มๆนี้นะครับ เพราะฉะนั้นประชาชน หรือประชากรของโลกที่อยู่นอกเขตตัวเมืองเขต CBD เนี่ย Central Business District เหล่านี้ออกไปเนี่ย อาจจะไม่ได้รับ หรืออาจจะไม่ได้มีความเปลี่ยนแปลงทางการใช้ชีวิตมากนักนะครับ กลับมาที่ความหลากหลายของ Metaverse เนี่ย ที่เป็นบริการทางไซเบอร์ที่จะเกิดขึ้นเนี่ยนะครับ อย่างไรแล้วก็ ขึ้นอยู่กับผู้ให้บริการว่าเขาจะป้อน แอปพลิเคชันใด เข้ามาบ้างนะครับ ซึ่งหลักๆแล้วจุดเริ่มต้นเนี่ย ตัวนำอาจจะเป็นคอนเทนต์ที่เป็น gaming นะครับรองลงไปหรือว่าที่มีอยู่แล้วด้วยพูดถึงว่าในตลาดของ Oculus Quest ก็ตามเนี่ย หรือว่าโดย Steam VR อะไรก็ตามเนี่ยอันนี้ยกตัวอย่างขึ้นมาก่อน ก็จะมี แอปพลิเคชันที่เป็นทาง productivity สำหรับการทำงาน Office หรือว่าการออกแบบ งานวิศวกรรมอะไรแบบนี้ก็จะมีอยู่บ้างนะครับ ซึ่งก็ยังไม่มากนักแต่ว่าก็พอใช้ได้อยู่ เพราะฉะนั้นมันยังจะต้องไปข้างหน้ากันอีกหลายปีด้วยกัน ส่วนในฝั่งของCreator เนี่ย Content Creator หรือว่า Influencer อะไรก็ตามเนี่ยนะฮะซึ่งอยู่ในกลุ่มลักษณะแบบนี้เนี่ย ปกติแล้ว ถามว่าการมาของ Metaverse เนี่ยมันเท่ากับอะไร คือจริงๆแล้วณปัจจุบัน Metaverse เอง ก็ถือว่ามีอยู่นะครับ ถือว่ามีอยู่เพียงแต่ว่ามันไม่ใช่ลักษณะ3มิติ ไม่ใช่สิ่งแวดล้อมที่เป็น3มิติจำลองขึ้นมา แต่ว่าเป็นลักษณะ 2D เป็นเว็บไซต์เป็นอะไรแบบนี้ ก็มีอยู่แล้ว ซึ่ง ปกติแล้ว Creator เนี่ยจะสังกัดหรือทำงานร่วมอยู่กับเอเจนซี่ที่เป็นลักษณะที่เรียกว่า Multi Channel Network หรือ MCN นะครับ อันนี้มีอยู่แล้ว มีอยู่ก่อนแล้วนะครับ เช่นยูทูบเบอร์ไทยหลายๆคนก็อยู่ในสังกัดของเอเจนซี่ที่เป็น MCN นะครับ อันนี้จะมีอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นการจะเตรียมตัว ของ สมมุติว่าผู้ฟังที่เป็นน้องๆที่สนใจ เกี่ยวกับอาชีพ ว่าแล้ว Metaverse มาเนี่ยอาชีพมันจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวตอนหน้าๆเนี่ยจะมาขยายความเรื่องนี้ให้ฟังกันอย่าง เท่าที่ จะ หาความละเอียดกันต่อไปได้นะครับ ว่าความเป็นไปได้หรือความเป็นไม่ได้หรือผลกระทบอะไรยังไงเนี่ยมันจะเป็นยังไงได้บ้างเอาไว้ติดตามกันครั้งหน้านะครับ สวัสดีครับ
ทุกท่านสามารถสนับสนุนการค้นคว้าและจัดทำเนื้อหาของ V-Podcast ได้ตาม QR Code ที่แสดงอยู่บนหน้าจอในขณะนี้นะครับ หรือหมายเลข e-wallet พร้อมเพย์เลขที่ 14000 084 011 8885 ชื่อบัญชีวีณาฑัตทันวิมลบุตรครับ และหากท่านพบว่า podcast ที่ผมจัดทำนี้มีประโยชน์ หรือให้ความรู้ความกระจ่างกับท่านได้ ทุกท่านสามารถกดปุ่ม subscribe พร้อมไอคอนรูปกระดิ่ง เพื่อติดตาม V-Podcast และรับการแจ้งเตือนเมื่อมีเนื้อหาใหม่ๆ พร้อมให้รับฟังครับ และสามารถกดไลค์คลิปเนื้อหาที่ท่านชอบ หรือกดแชร์เพื่อส่งต่อไปที่ต่างๆ หรือเซฟเป็นเพลย์ลิสต์ส่วนตัวไว้ฟังย้อนหลังได้ตามความสะดวกครับ ขอบคุณครับ